สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมา เมนูอะไรเอ่ยคะเยมูเด็กจิ๋วก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> วันนี้เราจะมาทำ
ค่ะ
พุดดิ้งโยเกิร์ตใส่แยมค่ะ
โอ้ ย
อร่อยมากๆเลย แล้วก็ทำง่ายๆด้วย
ก็จะมีแยมไม่ใช่แยมค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่่ดึง
หรือถ้าอยากจะเป็นรสอื่นที่ชอบก็ได้ค่ะน้องพิมเลือกรสสตรอเบอรี่มา
แล้วแต่ใจเลยนะคะเด็กจิ๋ว
แล้วก็อันนี้ค่ะที่สำคัญคือแย
เป็นแยมสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่อ่ะเย้
ม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ and บลูเบอรี่อันนี้คือเป็นแยม forest ที่คราวก่อนโน้นเราเอามาทำน้ำ
2 in 1 เป็น 2 in 1
2 in 1 อ๋อ 2 in 1 หมายถึงมี2ผลไม้ใน1แยมเราเลือกอันนี้เพราะว่ามันจะมีเนื้อผลไม้เยอะดี
ใช่ค่ะ
เข้มข้นนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็มี
แล้วต่อไปก็จะมีผงวุ้น
ผงวุ้นค่ะเดี๋ยวเทออกมาก่อนผงวุ้นค่ะผงวุ้น
ผงวุ้น เราจะมี3ซองค่ะ 2
หลักการนะคะ หลักการง่ายๆคือเอาผงวุ้นใส่โยเกิร์ตเอาผงวุ้นใส่แยมนะแล้วก็เอามารวมกัน
ค่ะ โยเกิร์ต คน
มันก็จะเป็นพุดดิ้ง
เอาไปแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่งก่อนค่ะแล้วค่อย
วุ้นแยม ไม่ใช่โยเกิร์ตแยมพูดผิด
วุ้นแย่มาเลยโอเคค่ะเริ่มเลยค่ะเด็กจิ๋วขอทำเองนะคะแค่มูลค่ะ
<laughs> เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ ทำส่วนประกอบของโยเกิร์ตก็คือเอาโยเกิร์ตเนี่ยหนึ่งถ้วยที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ แล้วก็เอาผงวุ้นเนี่ยนะคะ ที่เราซื้อมาเหมือนกันนะคะ เทลงไปเลยค่ะ
ทั้งหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคะ
ค่ะ
ไม่ต้องชงน้ำอะไรหรอกแคมูล
อ๋อ มันเป็นเหลวอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวแล้วก็คนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไมโครเวฟค่ะคนให้ทั่วนะ
โอ้จริงเหรอ
ดูเนี่ยค่ะ
คะ มันง่ายๆเลยค่ะง่ายๆ
นี่ ถ้าเนื้อนะคะมันจะดูเหมือนขนมญี่ปุ่นทำเองมากอะค่ะ
<laughs> เอาให้เข้ากันเลยนะคะ
เนื้อค่ะ
เร็วๆค่ะ เร็ว
ฉะนั้นก็มีแววแล้วแคมูลเจ๊งแน่เลยเหมือนขนมญี่ปุ่นทำเอง
ทำไมอ่ะ ไม่เจ๊งค่ะ
เจ๊งค่ะเคมูล
เข้ากันยังคะ
เด็กจิ๋วตีไข่เข้ากันแล้วค่ะ
เข้ากันแล้ว แล้วเราไปเข้าไมโครเวฟค่ะ 2 นาทีค่ะ
2 นาทีค่ะ
มาเลย
เด็กจิ๋วเข้าไม่เข้าเองนะคะ
มาเอาไฟ
มี เยี่ยมไฮ
medium high พอนะคะ อุ้ย โอ้ยเอาช้อนออกก่อนค่ะ
เกือบ
ช้อนมันเป็นพลาสติกเข้าไม่ได้
เดี๋ยวมันละลายใช่ไหมคะ
นี่ช้อนตามจากอเมริกานะใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สั่งค่ะ คือเราไปกินไอติมแล้วสวยเลยเอามา
มันเป็นพลาสติกใช่ไหมคะคือเรื่องนี้ตลกจริงๆนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ป๊าป๊าเล่าให้ฟังนะคะคือว่าตอนนั้นนะคะ
ตลกยังไงคะ
ป๊าป๊าเล่าให้ฟังว่าเพื่อนนะคะถือถุงพลาสติกกำลังจะเตรียมไปเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหมคะและทีนี้กระเป๋ายืนอยู่กลางแดดเลยค่ะกำลังจะขึ้นรถตู้โรงเรียนค่ะกระเป๋าละลายค่ะเป็นพลาสติกเลยต้องห่อกางเกงในเสื้อผ้าขึ้นรถตู้
กระเป๋าเป็นกระเป๋าข้าวค่ะ <laughs> แล้วแคมูลว่าเป็นไปได้ไหมอ่ะคือป้าเริ่มไม่แม่จะไม่แน่ใจว่าป้าฝันหรือเปล่า
ไม่ ฝันไปหรือเปล่า
<laughs> เพราะมันนานมากแล้ว
มันจะเป็นไปได้เหรอมันจะละลายขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
คืออาจจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ว่าหลุดละลายแบบตรงหูหลุดแต่หลุดละลายไปเลยมันไม่น่าเป็นไปได้นะอันนั้นมันต้องอยู่ในเตาเผาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
เออ
สนามโรงเรียนโยธินมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่แน่ใจนะ
มันจะร้อนเมื่อกี้มันอยู่ในไมโครเวฟมันเดือดเลยนะคะ อย่าจับนะลูกแก้วไม่ใช่ชามร้อนมากเสร็จแล้วอ่ะน้องพิมพ์ค่ะ
หรือแค่มันไม่ร้อนเหรอคะ
แม่เอาผ้าจับมาเราตักใส่ถ้วยค่ะตักสวยๆนะ
โอเค
หยอดไปตรงกลางอย่าให้มันเลอะขอบนะคะเดี๋ยวมันไม่สวย แม่ทุกทีเลย
แต่แคมูลก็ตักสวยมากเลย
อ๋อตักสวยๆมันตายละงั้นแม่ต้องตักขี้เหร่แล้วค่ะ เนี่ยแม่พยายามจะ กระแทกมันให้มันลาบอะไม่ทันเห็นไหมที่ป๊าบอกว่าทำไมไม่รอให้มันเย็นก่อนให้ตักนี่ขนาดยังอุ่นๆมันเซ็ตตัวแล้วเซ็ตตัวเร็วมากเลยนะคะเนี่ย
เนาะ
เดี๋ยวเข้าตู้เย็นปั๊บเดียวก็เซ็ตเลยเนี่ยค่ะแยมค่ะทำแย
แม่ เยี่ยม
มเราก็ตักแยมประมาณ3ช้อนอะไรอย่างเงี้ย แยมอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเปิดแล้วต้องเข้าตู้เย็นนะคะ
เอาเขาเร็วจิ๋วเข้าตู้เย็นเร็ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าเวลาจะเก็บใช้ครั้งต่อไป ช้อนเต็มอันนี้กันเดี๋ยวเปลี่ยนช้อนก่อนได้ไหมอ่ะอันนี้เราใช้ช้อนที่เราเอามาจากร้านไอติมอ่ะได
เด็กจิ๋วขอตักเองได้ไหมคะเฮมุน้ ไม่ใช่ร้านไอติมค่ะร้านโยเกิร์ตค่ะ
อ๋อร้านโยเกิร์ตที่
เออตกลงเขาให้มาเหอะแคมูลไปจิกมา
ให้เพราะว่ามันเป็นถ้วยแบบ take away เอาออกกลับบ้านได้อย่างนี้ค่ะหนึ่งค่ะอ่ะบี
คน
เดี๋ยวนะคะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าประมาณ
บีบีบี บีบีบี
3เนี่ย 3 ใน 4ถ้วยตวง
เออเหมือนขนมญี่ปุ่นทำเองจริงใช่ไหม
ใช่ ดึง
ถ้าสำเร็จทำเป็นกล่องขายได้เลยแคมูลนะ
ทำอะไรเป็นกล่องคะอ๋อเซ็ตขนมญี่ปุ่นเหรอ
เออ
อันนี้ค่ะเด็กจิ๋วต้องคัดออก
ไม่คัดออกเอาสิมันอร่อยค่ะ
เอาเอาปั่นนะแคมูลแม่ไปปั่นนะมาฮะ
เอาไปปั่นเหรอเออก็น่าจะดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันบี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มันไม่ทันแล้วบี้ไม่ทันแล้ว
ใช้ศอกอะไรนะใช้อะไรนะใช้อะไรนะใช้
ศอก ศอกปลารู้แล้ว
ครกใช้ครก
สากสาก
อ๋อ
ค่ะ
แม่ก็งง
เออ สากมันเหมือนศอกจริงด้วยนะเนี่ยแคมูลทำเนี่ยศอกเนี่ยเออเหมือนจริงอะ
คิม ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ
เนี่ยบี้ให้เข้ากันประมาณนี้ค่ะ
นี่มันเข้ากันแล้วเหรอคะคิม
เสร็จแล้วเราก็เอาวุ้นเนี่ยนะคะผงวุ้น1ซอง
แคมูลไปเอาผงวุ้นมาจากไหนฮะ
สั่งมาจากในเว็บค่ะมีร้านเขาขายฮะ
เป็นวุ้นวิเศษเหรอ เป็น
เป็นวุ้นแบบที่เขาใช้ทำวุ้นโมจิหยดน้ำค่ะมันจะนุ่มหน่อย
เหรอ
ใช่ค่ะวุ้นแบบนั้นเลยค่ะอุ้ยคนสิคะลูกคน
คนเร็ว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 จิ๋วเร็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 วนี่อีกเร็วนี่อีก
เดี๋ยวหกโอเคคนเข้ากันแล้วนะคะก็เหมือนเดิมคือเข้าไมโครเวฟเป็นเวลา
2 นาที
2 นาทีอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวอันนี้นะคะเมื่อกี้ที่เราไปเข้าตู้เย็นแข็งแล้วนะคะนี่เห็นไหม
เฮ้ย
เหรอ
ขอลองจับ
มันกลายเป็นวุ้นโยเกิร์ตเหรอแคมูล
ใช่เป็นวุ้น
ข้างในได้
จะจับเหรอมือสะอาดไหมคะ
ไม่สะอาดไม่สะอาดค่ะ
สะอาด
ไม่เอาค่ะ แต่มันจะดึง
ขอไปล้างมือก่อนนะ
อยากจับเหรอคะ
เพื่ออะไรครับ
ยังลองจับดู
อยากรู้อยากรู้อ่ะไปล้างไปล้าง
ว่าเนื้อมันเป็นยังไงค่ะ
อ่ะใบกล้วยเลยเหรอคะเป็นไง
เฮ้ยทำไมมันดื้อมากเลย
ดึงดึงดึงเลยใช่ไหมคะ
ดึงๆ
นุ่มๆอ่ะ
เฮ้ย รู้สึกถึงความอยากกินตอนนี้เลยค่ะอยากกิน
อยากกินเดี๋ยวเดี๋ยวสิคะให้เสร็จก่อนค่ะยังไม่ได้ใส่แยมนี่ค่ะ นี่นะคะน้อง Prim
เสร็จแล้วกินได้เลย
เสร็จแล้วยังกินไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่แข็งเดี๋ยวเราเอาไปเข้าตู้เย็นเหมือนเดิม
มันแข็งแล้วข้างล่าง
ข้างล่างแข็งข้างบนยังเป็นน้ำแล้วเดี๋ยวพอข้างบนแข็งเนี่ยมันจะกลายเป็นวุ้นแยมอร่อยมากประยุกต์ใส่พวกผลไม้อะไรก็ได้เนาะอ่ะงี้เหรอ
โอ้ ประยุกต์ ใส่
ประยุกต์แปลว่าอะไรคะ
ประยุกต์หมายถึงว่าออกเดินทางพัฒนาไปเรื่อยๆ
ถูกต้องนะ
ประยุกต์ออกเดินทางพัฒนาไปเรื่อยๆแบบว่าดัดแปลง
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้หนูเอาไปปนกับคำว่าอะไรวิทยายุทธอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
เอาไปแช่เย็นกัน
ตอนนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะตกแต่งกัน
นี่แข็งแล้วเชื่อไหมคะว่าแข็ง
ไม่เชื่อ
มันจะจิ้มเลย
นี่แม่จะคว่ำที่มือสั่นนะกลัวมันไม่นั่นกลัวมันไม่แข็งเอาวิปครีมใส่แล้วเอาใบไม้นี่แปะหน้า
หอม
ใบอะไรรู้ไหมคะ
ใบมะกรูด
<laughs> ตายแล้วไม่ใช่ค่ะ
กินเลยค่ะ
ใบมิ้นท์ค่ะใบมิ้นท์ใบสะระแหน่ค่ะ
กินผักสดค่ะมา
อ้ายไม่ได้ค่ะอย่าเลย นะเห็นไหม
เด็กจิ๋วไม่เอากินครีมค่ะ เสร็จแล้วนะคะอันนี้ของเด็กจิ๋วอันนี้ของแขมค่ะ
ตัวที่วุ้นกับโยเกิร์ตข้างล่างเนี่ยถ้วยเนี้ยของ Prim ถ้วยนี้ของแม่แต่ว่าตอนแต่งสลับกัน
เอาจะทำให้งงทำไมคะแคมูล
นั่นก็กินได้เหมือนกันนะคะอร่อยเหมือนกัน เป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ
คือมันจะเหมือนโยเกิร์ตจริงๆป๊ากับ Prim มันชอบกินโยเกิร์ตอยู่แล้วแล้วมากินแบบนี้อร่อยนี่นะคะแม่จะให้ดูว่าปกติโยเกิร์ตมันจะเละๆใช่ไหมคะนี่พอใส่วุ้นมันก็จะเป็นเนื้อดึงๆอย่างนี้แยมด้วยแยมปกติเละๆพอใส่วุ้นมันก็จะเนื้อดึงๆแบบนี้แล้วเราก็กินเป็นวุ้นแยม and โยเกิร์ต
เหมือนพุดดิ้งไหมแคมูล
เข้า นุ่มอย่างนั้นเลยค่ะ ป๊าจะชิมไหมคะคุณแม่จะให้ชิมค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮะ
อร่อยทันทีใช่ไหม
อืม
อร่อยเนาะ
อืม
นุ่มกลมกล่อมมาก คือปกติแม่ไม่กินโยเกิร์ตไม่กินอุ้ยไม่กินเลยค่ะเพราะว่าแม่ว่ามันเหม็นบูดค่ะพอมาทำอย่างนี้แม่กินค่ะ
เราจะบอกกลมกล่อมจริง
มันกลมกล่อมจริงๆนะเพราะปกติกินโยเกิร์ตเพียวๆแม่กินไม่ได้ค่ะ
มันไม่หวานด้วยไม่หวานมาก
ไม่หวานเกินอร่อยมาก
อร่อย
เฮ้ยจะหมดแล้วเหรอหันไปแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียว คำใหญ่ไปค่ะคำใหญ่ไปก็เล็กๆนะคะเคี้ยวไปหรือเปล่าคะ อ๋อนึกว่ากลืนใส่แล้วไหลไป หมดแล้ว <laughs>